ครับสวัสดีครับเตย Youtube พาเที่ยวชมช่องฉลาดพาเที่ยวชม บ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ทำการ DIY พัดลม ตั้งโชว์นะครับก็คืออาการ การทำงาน ก็ แห้ง อ่า พัดลม นะครับ ทราบว่า ห้า ตอนนี้เป็น เรียบร้อยแล้ว จะทำการครับปกติ อ่าก็ปกติก็ ดิมาเฟก ดิมาเฟก ขนาด สิบหก นิ้ว ตั้งโชว์ อ่าต้องบอกว่าเป็นเบอร์ห้า เอ เบอร์ห้า ก็เป็น ยัง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องรอ ประกอบอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ประกอบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัว The Imperfect สิบหกนิ้วรุ่น ไอ เอ็ม ขีดเก้าห้าสอง เอ นะเก้าห้าสอง เอ ครับ จะได้ปกติครับผม อาการก็ตามที่เห็นนี่แหละ ครับ บ่ายวัน อังคาร ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดอากาศก็ร้อนนะอากาศร้อนร้อนร้อน นะครับส่วนตัวนี้ไม่รู้ว่า อาการเป็นยังไง ตัวนี้ฮะเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าตัวนี้อาการเป็นยังไงหมุนอยู่แต่ว่าเสียบแล้วไฟไม่เข้า ส่วนตัวนี้ ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง รุ่นเดียวกันนะฮะตัวนี้รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบพัด ตัวนี้ห้าใบพัด ตัวนั้นสามใบพัด รุ่นเดียวกัน The Imperfect แล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าการเป็นยังไง ต้องรอ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็รอประกอบ รอซ่อม นี่เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้ว ใช้ได้ปกติ ลืมตอนประกอบอันนั้นให้ดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ เตยอินโชลันพาเที่ยวชม เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วัน อังคารนะครับ กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็วันนี้ได้รับพัดลมยี่ห้อ อินมาเฟก อิมาเฟก อิมาเฟก ขนาดเขาบอกว่า สิบหก นิ้วนะฮะ สิบหก นิ้ว แล้วก็มีอะไร มีรับประกัน เขาบอกว่ามีรับประกันฟิวส์ มอเตอร์ สอง ปี นะฮะ อาการก็คือว่า <coughs> เป็นเบอร์ห้าด้วยนะ เป็นเบอร์ห้า เสียบแล้วไฟเข้า แต่ว่า พัดลมไม่ทำงาน ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เดี๋ยวจะต้องแกะออกมาดู นะ จะต้องแกะออกมาดูว่าเป็นเพราะอาการอะไร แต่ว่าฟิวส์ น่าจะอยู่ที่ฟิวส์แต่ไม่น่า ตัวนี้ฟิวส์คาปา หนึ่งจุดแปด ก็น่าจะ แรงอยู่ แต่ว่าจริงๆน่าจะใส่แค่ หนึ่งจุดห้า ก็น่าจะพอ นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูอีกทีหนึ่งมี test ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง อรอประกอบอยู่อีกเช้าหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเช้านี้ก็จะทำการถอดออกมาล้างก่อนนะครับ ถอดออกมาล้างแล้วก็ดูอาการว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้ Imafex ก็จะมีรุ่นมันบอกอยู่นะฮะ Imafex สิบหก นิ้วนะครับ ยังไง เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะทำยังไงได้เดี๋ยวนะครับ ให้ดู ส่วนตัวนี้ก็คือ ล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวรอประกอบอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง นะฮะ ตอนนี้ <coughs> อันนี้ห้าใบพัด ตัวนี้ห้าใบพัด ส่วนตัวนั้นก็สามใบพัด ตัวนี้เดี๋ยวเท่าที่ดูแล้วที่แกะดูแล้ว ปรากฏว่า cable tie ตัวนี้ขาด ตัวนี้คาปา หนึ่งจุดห้า นะฮะ คาปา หนึ่งจุดห้า ให้ดูชัดๆเห็นไหมฮะ อืม คาปา หนึ่งจุดห้า สายตรงนี้รัดไม่รู้ว่าสายไฟตรงนี้ขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นสายไฟตรงนี้ขาดเราไปดูอีกทีต้องแกะมาดูเพราะว่า เช็คแล้วไฟไม่เข้า ก็เดี๋ยวต้องตรวจดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นเพราะอะไร นะครับต้องดูอาการอีกทีหนึ่งว่า มันเกิดจากอะไรขึ้นนะนะ แต่ว่าต้องดูตัวนี้ก่อนอินเฟก เดี๋ยวทำการถอด ถอดตัวข้างล่างแล้วถอดกระโหลกแล้วก็เอาไปล้างก่อนนะครับว่าพอจะ ซ่อมหรือทำยังไงได้บ้างแต่ก็คงจะไม่ยากอะ ทำไม่ยาก เดี๋ยวต้องค่อยเอาตัวมัลติมิเตอร์แบบ ดิจิตอลวัดค่าของคาปาดูว่ามันทำงานหรือเปล่า แล้วเราก็มีตัวอันนี้ทำขึ้นมาเองนะฮะ เป็นตัววัด ว่าไฟเข้าไฟไม่เข้าฟิวขาดหรือไม่ขาดอันนี้ น่ามีไว้นะฮะโดยเฉพาะช่าง น่าจะทำไว้ตัวเนี้ย เพราะว่าฟิวเช็คไฟทำง่ายๆฮะก็ต่อแบบขนานกันง่ายๆต่อไม่ยากนะครับ ก็มีอุปกรณ์มีหลอดไฟต้องเป็นหลอดไฟร้อยวัตต์นะฮะมีปลั๊กสามตาสวิตช์ปิดเปิด แล้วจะใส่ฟิวไปหน่อยข้างล่างข้างข้างหลังนี่ก็ได้ได้เนี่ยจะมี ตัวนี้ครับผู้รายงานเขียนไว้เพื่อ คือถ้าต่อไฟติดไฟสว่างก็คือต่อถูกต่อผิดแต่ต่อถูกก็คือไฟติดนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ทำง่ายๆจำ เขาเรียกว่าตัวเช็คไฟว่าเป็นยังไงแบบไหนน่ามีนะฮะตัวนี้น่ามี ก็แนะนำไว้นิดนึง เดี๋ยวเช้านี้เตย Youtube พาเที่ยวชมเตยอินทรันก็จะมาทำการ ตรวจสอบพัดลมว่าเป็นยังไงแบบไหนนะฮะเดี๋ยวค่อย อีกทีหนึ่งตอนแรกก็ต้องถอดตัวนี้ออกไปล้างทำความสะอาดก่อนเสร็จแล้วก็ ค่อยมาเช็ค ระบบไฟด้วย มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล แล้วก็ตรวจเช็คด้วยระบบไฟ ว่าติดหรือไม่ติดคือตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องมือ นี่ผู้รายงานก็ดูในช่องพี่ๆกลุ่มช่างเขาลงใน YouTube นะเอาไว้เช็คตรงนี้เหมาะนะฮะน่าจะมีไว้ นะครับตัวนี้น่าจะมีไว้ก็ลงทุนทำเองฮะ ไม่กี่บาทหรอกครับตัวนี้ไม่กี่บาท ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไม่ฟิวขาดก็สายไฟขาดตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ตรงนี้ไม่ฟิวขาดก็สายไฟขาดตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเช้านี้ก็จะได้ทำการ ตรวจเช็คแล้วก็ทำการซ่อม เท่าที่ได้เอามาดูประกอบ ส่วนอีกตัวหนึ่ง พัดลมนะฮะก็จะได้ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ยังไง ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชมเช้านี้ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้ที่ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม เช้านี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ